เฮ้ยวิน ต้นไม้เราออกลูกเป็นไข่ด้วย มาดูเร็ว เฮ้ย ดูดิ ต้นไม้เราออกลูกเป็นไข่ด้วย ไข่อะไรอะ่ะ หยิบไปดิ หยิบไปเปิดดูดิว่าข้างในมันคือไข่อะไร ฮะเร็วมันหยิบกันไปเร็วแล้วไปเปิดดูว่าข้างในมันเป็นอะไร ปึ๊บ นี่อ้าวมันไข่อะไรวะ ไข่อะไรเออ อ่าเราก็มาสวัสดีกันอย่างเป็นทางการกันนะน้องๆอ่าตอนนี้เราก็ได้ไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ต้นไม้เราออกลูกเป็นไข่ด้วยนะนี่เรามาเปิดดูเลยพี่วิน ปึ๊บอะไรอ่ะ เอ้ย
Cameraman
ฮะ
Cameraman
โอ้ Cameraman นะนี
พอ่แล้ว Skibidi
น้องๆอุ้ยของน้องเปาได้อะไร
Skibidi
นี่ได้ Cameraman ด้วยนะนี่ Skibidi โอเค
พ่อมันเก็บอันหนึ่งแล้ว
มีมีแขนด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่วินแกะลูกนึงปึ๊บ
Tv Man
อ๋อได้ Tv Man ด้วยนะนี่ได้ Tv Man อ้าว
เอา
นี่อ้าวแล้วอื่น อึ๊บ โอ้นี่
Skibidi
ได้ Skibi Skibidi ด้วยนะนี่ของน้องเปาได้
หัวตำรวจ
Skibidi อีกแล้ว เออ
มานี่
เอ้าแกะดูอีกอะไรตัวอะไร
Cameraman ชุดสีเขียวถือปืนด้วย
โอ้นี่ Cameraman ชุดสีเขียวนะถือปืนด้วยอ่านี่ของน้องเปาก็
นี่ของเพื่อนอะไร
นี่นะสองตัวแล้ว Skibidi Toilet นะเออไหน
ตัว
ได้สามตัวแล้วนี่แล้วก็มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งใส่หมวกตำรวจด้วยอ่ะ
เป็นขีดตัว
นี่ตอนนี้เราก็ได้นี่นะของน้องเปาก็ Skibidi Toilet สามตัวเลยแล้วก็นี่ของพี่มาวินได้ Tv Man แล้วก็ Cameraman ด้วยนะแล้วก็มี Skibidi Toilet ใส่หมวกตำรวจด้วยนี่อ้าวเหลือของพี่วินอีกสองใบอ้าวเปิดเลยของน้องเปาเปิดเลย
G-Man
อะไรนะ
Skibidi G-Man
นี่ Skibidi G-Man อ่านี่ก็ของน้องเปาก็เป็น Skibidi หมดเลยนะเออมีแขนด้วยของน้องเปามีแขนด้วย
Titan Speakerman
นี่รู้จักหมดเลยพ่อยังไม่รู้เลยนะเนี่ยอ้าวไหนดูดิพี่วินดูดิ โอ้น้องเปาอ่ะ น้องเปานี่ Camera Girl นะไม่ใช่ Cameraman นะนี่เป็นผู้หญิง โอ้
ไปอีกอันหนึ่ง
นี่อ่ะเปิดลูกนั้นเลยปึ๊บอะไร
เปิด
อะไร
Titan Titan Tv Man
นี่ Titan ที วี Man นะน้องๆนี่สวยนะนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวให้แม่อมแกะแกะแต่ของพี่วินดูดิสวยในตัวเนี้ย
จุดสามตัวแม่
ดูดิ โอ้ มันมีมันเป็นเหมือนหัวลำโพงแล้วน้องๆนี่นี่นี่มันเป็นเหมือนหัวลำโพงอย่างนี้นะนี่สวยเลย โอ้ นี่ช่วงนี้เขาก็เห็นเขาฮิตกันนะแล้วน้องๆก็อยากได้เขาก็เลยซื้อมานะ เอออ่านี่น้องเปาแงะแกะแกะเองนะไม่ยอมแม่แกะด้วยเออเอาออกไปวันนี้ อ่านี่เหลืออีกลูกนึงไหมเหรออ่ะหมดแล้วโอเคก็ประมาณนี้น้องๆนี่ที่มี Skibidi Toilet เป็นแบบว่ากล้องวงจรปิดด้วยนะนี่นี่นี่ของน้องเปาของน้องเปาได้ ส้วมเยอะแยะเลยนะเนี่ย
จะได้ตัวสองตัว
ได้ส้วมสี่ตัวเลยนะของน้องเปาได้ส้วมสี่หัวเลยอ่าแล้วก็มี Camera Girl หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ เออน่ะประมาณนั้นแหละอ่ะ
น้ำ
เออนี่ห้องน้ำอ่ะนี่ของน้องเปาแกะเรียบร้อยแล้วนะนี่เป็นแบบนี้นี่ไงสวยดีนะตรงนี้มันเป็นแบบ พี วี อี นะเป็นเออห้องน้ำเต็มเลย
น้ำพ่อเดี๋ยว พ่อเดี๋ยววินชอบมันนี่อุ้ยพ่อถอดได้ด้วย
อ่า โอ้ถอดปืนได้ด้วยเหรอ โอ้
นี่
อ้าวนี่พ่อซื้อมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะนี่มีอีก
ว้าว
สี่อันนะสี่หัวนะนี่มีหัวลำโพงด้วยโอ้นี่ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่
ไม่จะไม่ได้
นี่เลยอ่า
แบ่งคนละสองอัน
เออแบ่งคนละสองอันนะ
ไม่เจอนี่แหละ นี่คืออะไรอ่ะ
นี่สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ถุง
เป็นหัวอะไรบ้างไม่รู้เพราะไม่รู้จักเลยนะแต่น้องๆเขารู้จักนะ
เกี่ยวเป้า นี่
อืม
อันนี้จำชื่อไม่ได้
สวยดีนะน้องๆมันเป็น พี วี อี นะแล้วก็มันแบบว่าสามารถตั้งโชว์ได้นะเออดี
อ๋อนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบ
พลาสติก
ธรรมดาอ่านี่เป็นยางลูกมันออกแนวยางๆนะ
ยาง
พี วี อี เป็นยาง
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
ทนไม้ทนมือดีอย่างนี้
อ๋อนี่อะไรป่ะ
อ่าตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยน้องเปาได้ไปแปดตัวนะอ่าพี่วินก็แปดตัวเหมือนกัน อ่าโอเค ลงตัวแบ่งคนละครึ่ง <laughs> อ่า อันนี้เป็นเป็นเหมือนกล้องฟิล์มนะน้องๆนี่เป็นกล้องสมัยก่อนนี่นี่เป็นกล้องฟิล์มนะตัวนี้เท่ดี
เออ เออ
อ่ะโอเคมันก็ประมาณนี้แหละน้องๆนี่ทั้งหมดนี่ซื้อมาเป็นชุดนะเป็นเซตนะใน Shopee นะโอเค
ห้า
ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคลิปนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใคร
น้องอ่างน้องอ่างเปากับพี่มาวิน
ช่องใคร ช่องใคร อ่าโอเคอ่าบ๊ายบายแล้ว